ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะแก้ว ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน สกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะแก้ว หรือ สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสำโรง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลพบุรี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานโดย นางประชันยิ้มละไม้ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสำโรง พร้อมด้วยบุคลากรภายในตำบล นายอภินัท วชรานันทกุล ข้าราชการครู นางรัชนีคนมั่น ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางสาวลำพูกลั่นหมอ ครูกศนตำบล เป็นผู้รับผิดชอบ สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว ขอนำเสนอข้อมูลประกอบการประเมิน สกร ระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีข้อมูลตามตัวชี้วัดการประเมิน และหลักเกณฑ์ ตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด เป็นข้อมูลผลการดำเนินงานของสกร ระดับตำบลเกาะแก้ว ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด สู่การปฏิบัติให้เกิดผลในพื้นที่ ประชาชนเกิดการเรียนรู้ และการศึกษาตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน โดยมีสกร ระดับตำบลเป็นหน่วยขับเคลื่อนในพื้นที่ เน้นการบริหารจัดการ ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่หนึ่งครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านวิชาการ สกรระดับตำบลเกาะแก้ว มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ครบถ้วนและมีการรายงานผลการดำเนินงานเป็นปัจจุบัน มีข้อมูลสถานที่ตั้งอยู่บ้านชอนอุดมหมู่ที่สิบ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี มีการปักหมุดใน Google Map เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถเข้าถึง สกรระดับตำบลเกาะแก้ว ได้อย่างสะดวก มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลการติดต่อครูกศนตำบล ข้อมูลข่าวสารและข้อมูลผลการดำเนินงานของ สกรระดับตำบลโดยใช้โซเชียลมีเดีย แฟนเพจสกร ตำบลเกาะแก้ว ภายในอาคารมี สาธารณูปโภคพื้นฐาน ไฟฟ้า น้ำประปา และอินเทอร์เน็ตให้บริการ มีจำนวนสื่อการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายเหมาะสมกับผู้ใช้บริการ โดยมีจำนวนผู้เข้ามาใช้บริการ สกร ระดับตำบลเกาะแก้วจำนวน ห้า คนเฉลี่ยต่อวัน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเฉลี่ยต่อเดือน มีคณะกรรมการ สกร ตำบลเกาะแก้วจำนวน สิบสอง คน ช่วยในการสนับสนุนส่งเสริมและให้คำแนะนำในการดำเนินงานของ สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว ให้เกิดประโยชน์และตรงตามความต้องการของชุมชน สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว มีระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการจากการรวบรวม ข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้องของชุมชน นโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อบรรจุแผนกิจกรรม โครงการในการดำเนินงาน โดยเป็นกิจกรรมโครงการที่ช่วยแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของชุมชน ในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ และด้านการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย มีการดำเนินกิจกรรมด้วยความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เป็นการบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหาของชุมชน มีการจัดทำแผนในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส และรายงานผลทันตามกำหนดเวลา ทุกกิจกรรมโครงการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร ระดับตำบลเกาะแก้ว มีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สาม ระดับ จำนวน หกสิบ คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สาม ระดับจำนวน หกสิบ คน เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียนทุกภาคเรียน เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้อง เหมาะสมกับผู้เรียน มีการชี้แจงขั้นตอนและวิธีการเรียนให้นักศึกษาทราบ เพื่อให้สามารถเรียนจบหลักสูตรได้ตามกำหนด เช่น ข้อมูลการลงทะเบียน ปฏิทินการพบกลุ่ม ช่องทางการติดต่อสื่อสารขั้นตอนการส่งงาน กำหนดการจัดกิจกรรมโครงการ เป็นต้น มีกิจกรรมที่ช่วยในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งด้านวิชาการและคุณลักษณะที่พึงประสงค์โดยจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษามีการพัฒนาในด้านสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพด้านคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่ดีและคุณลักษณะที่ดีตามที่สกรอำเภอโคกสำโรงกำหนด ส่งเสริมให้นักศึกษามีการพัฒนาทักษะในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องยอมรับฟังและสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการพัฒนาในด้านวิชาการให้กับผู้เรียนเช่นการใช้สื่อวิดีทัศน์อีทีวีรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาชั้นหนังสือแบบเรียนออนไลน์แบบทดสอบก่อนเรียนระหว่างเรียนและหลังเรียนแบบออนไลน์คลิปความรู้ให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเข้าใช้ได้ตามความต้องการโดยกำหนดให้เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนทุกคนต้องเข้ารับบริการ มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆของผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยชั้นเรียนแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบโดยครูผู้สอนดำเนินการแก้ไขปัญหาและรายงานผลการดำเนินงานให้สถานศึกษาทราบทุกภาคเรียน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศกรระดับตำบลเกาะแก้วมีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องจำนวน สิบเอ็ด โครงการ และมีการติดตามผู้จบหลักสูตรที่สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อยอดความรู้ที่ได้นำไปสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศกรระดับตำบลเกาะแก้ว มีการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการการศึกษาตามอัธยาศัยของสกรระดับตำบลเกาะแก้วมีกระบวนการในการดำเนินการโดยสำรวจสภาพความต้องการของชุมชนกลุ่มเป้าหมายที่รับบริการะและจัดกิจกรรมตามความเหมาะสมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับพัฒนาการตามช่วงวัยของผู้รับบริการมีการสอบถามความพึงพอใจข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรมและรายงานผลการดำเนินการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป หนึ่งจุดสอง ด้านคุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าเป็นผู้มีวินัยในตนเองโดยข้าพเจ้าเป็นผู้ที่เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของทางราชการตลอดจนปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเข้าร่วมและสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและเหมาะสมมีความเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีการการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมโดยยึดหลักการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพโดยการพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพอย่างต่อเนื่องจากทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมและการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองและมีความรับผิดชอบในวิชาชีพโดยมีมุ่งมั่นพัฒนาวิชาชีพและปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถเสียสละทุ่มเทเพื่อให้เกิดผลดีต่อราชการ หนึ่งจุดสาม ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถข้าพเจ้ามีการใช้เทคนิคในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนโดยจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของผู้เรียนมีสื่อที่หลากหลายทันสมัยและน่าสนใจตรงตามช่วงวัยของผู้เรียนมีกระบวนการในการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการใฝ่เรียนรู้และสามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและมีการสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอนต่อไป ด้านที่สองสภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Pet Best Check In สกรระดับตำบลเกาะแก้ว มีสภาพอาคารเป็นสัดส่วนตั้งอยู่ในชุมชน มีความมั่นคงและปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ของนักศึกษา ประชาชนที่มาใช้บริการ โดยสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก การให้บริการ และภูมิทัศน์ทั้งภายนอกและภายในอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สกรระดับตำบล เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของชุมชน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของชุมชน ทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ในชุมชน และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การจัดนิทรรศการความรู้ วันสำคัญ และสื่อการเรียนรู้ คิว อาร์ Code ความรู้ออนไลน์ มุมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ มีจุดเช็คอินที่สร้างการดึงดูดความสนใจ และบอกเล่าเรื่องราว เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของชุมชน สร้างโอกาสในการเรียนรู้ประวัติและความเป็นมาของชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การรวมกลุ่มของชุมชน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ และสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้บริการ ทำให้ผู้ที่มาใช้บริการเกิดความประทับใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ ตามบทบาทการเป็นศูนย์การเรียนชุมชน ตลอดจนให้บริการชุมชนในการใช้อาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรมของชุมชน เช่นกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา การประชุมของอสมเป็นต้น ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities สกรระดับตำบลเกาะแก้ว ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ มีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ได้รับรางวัล ชมเชย ของศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การแข่งขันด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่องถังดักไขมันในครัวเรือน และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ สอง ของศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านการใช้และการอนุรักษ์ พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม สำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ระบบออนไลน์ นำเทคโนโลยีมาใช้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชนได้อย่างเหมาะสม ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership สกรระดับตำบลเกาะแก้ว มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน โดยได้รับความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ มีอาสาสมัคร สกอร ระดับตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ เกิดประโยชน์ร่วมกัน ในการการจัดการเรียนรู้ ร่วมจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาครัฐ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัล โล่ เกียรติบัตรและอื่นๆ จากการร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ของสกอร ระดับตำบล ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation สกอร ระดับตำบลเกาะแก้ว มีนวัตกรรมที่สามารถปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือถังดักไขมันในครัวเรือน และเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นักศึกษาสกอร ระดับตำบลเกาะแก้ว ได้ปฏิบัติและทดลอง โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ที่สามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชน ได้อย่างต่อเนื่อง นำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ ได้นำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สกรระดับตำบลเกาะแก้ว ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมิน คัดเลือก สกรต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด